เอากราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมเป็นชีเฟสและตอนนี้เพื่อนผมก็ชื่อว่า
ไม่รู้
เขาไม่รู้ว่าเขาคือคนที่ชื่อเลขเก้าเลยฮะเขาจะมาเอาเล่นเอาชีวิตรอดกับผมในโหมด hard อย่างมึงก็อยู่ไปแล้วแหละ
นานี่กูลงมาจากฟ้ามาซิง
ไม่มาแล้ว อ้าวซิงไม่นะซิงอะไม่เป็น
เออกูลงมา จากฟ้าเมื่อกี้
เฮ้ยแล้วทำไมกูมีแผนที่ด้วยอะ
ไม่รู้ไม่เห็น
เฮ้ยแล้วทำไมไม่เห็น skin กูอะกูใส่ skin มึงนะ
ฮะ
อ้าวกูเห็น skin มึงกูเห็น skin มึงแต่มึงไม่เห็น skin กู มึงเริ่มเลยมึงไม่รออะไรเลยมึงเริ่มเลยไอ้ชี้โอเคไหนต้องทำให้นายอะ ระหว่างนี้กูไปตัดไม้เลยกัน นี่คือเพื่อนผมฮะเขาชื่อนายโอ้ยโอ้ยไอ้แบงค์จะตีกูโอ้ยเชื่อครั้งกดกูจำได้เลยตอนที่กูเล่นกับไอ้แบงค์ไอ้แบงค์ก็ตีกูตอนนั้นกูใช้ skin มาสค์ไรเดอร์ ตอนนั้นกูใช้ skin มาสค์ไรเดอร์สีแดง หมายว่าตอนแรกก็ตัดไม้ แต่เราไม่มีอะไรเลยแล้วตอนนี้เพื่อนผมก็ยืนนิ่งแล้วผมลองตีเขาสัก แค่นั้นแหละ เป็นไงบ้าง
ไม่ ถือกติ
เป็นไงไม่เห็น skin กูเหมือนเดิมเลย
YouTube
ไม่เป็นไร
ถอดออกมา ว่าจะอะไรว่าจะอะไร
1.18.12เล่นด้วยเหรอ แล้วนี่ทำอะไรนี่ เฮ้ย เฮ้ย อะ
ไอ้นายมันไม่ได้ปรับไอ้นั่น
โอ้ยไอ้นายยังไม่ปรับไอ้นายไม่ต้องเสียใจ
ฮะ ไม่ได้หรอมึง
ไง creeper ไป spawn อะไรตรงนั้นวะ บวกแล้วไม่สนไอ้เราไม่ spawn
ไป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 
เรียบร้อยตาย
โอ้เข้าได้แล้วเดี๋ยวกูกลับมาเข้ามานะ
เอ้า
1 ชั่วโมง 40หรือ40กว่านาทีวะ
โอ้โว้โว้ skeleton โอ้โว้โว้กูกดอะไรเดี๋ยว ของผมเอง เดี๋ยวผมขอเบาเสียงก่อนนะครับโอเค ตอนนี้เพื่อนผมมาครบแล้วจริงๆก็ขาดไปแค่คนเดียวแล้วเพื่อนผมก็โดนยาอีก
โอ้
หยุด เฮียเลย โอเคผมว่าจะเล่นได้เข้าได้ไหม
แป๊บนึงเข้าได้
เย้ตึงมาตึง
โอเคกูจะตายละ
ขอสตรีมกูหน่อยเสร็จแล้ว
เชี่ยกูจะตายแล้วไอ้สัส กูจะตายแล้ว
โดนอะไรโดนอะไร
เบคอน
skeleton ยิงก
โอ้ยได้แผนที่ทุกคนเลย
ู ใช่ทุกคนเลย โอเคกูเดี๋ยวปีนขึ้นไปแล้วกัน
เฮ้ยของแม่งทำไม่ได้แบบอุ้ย
ใช่กูทำมาให้แล้ว
ส่งมาให้ทุกคนเลยมั้ย
หยิบไปคนละอันนะนาย
เดี๋ยวหยิบเป็นคนละเซตใช่ไหม
อย่าหยิบหมด เอออย่าหยิบหมด
ใช่
เฮ้ยเกินปุยมุ้ยเห็น
นะ
skin มึง
เฮ้ย skin เหรออ๋อ
ขึ้น
skin ที่ไอ้แบงค์สร้างมันจะเห็นใช่ไหมล่ะแต่ skin ที่ดาวน์โหลดมาจะไม่เห็นใช่ไหมใช่แหละ
สร้างเอ็กสร้างอ่ะ skin นี่
ใช่แบงค์สร้าง
สร้างในตัวเกมมาครับเลยใช่ไหม
ใช่ใช่แม่งแบงค์กระทิบปลาด้วย แม่งโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย กูเหลือเลือดหัวใจเดียวแล้วไอ้เหี้ยข้าวดิ
เออ
ได้สัตว์ ย้ายวันไหนกูตีแรงนะเอาแล้วมาตีหัวกูทำไม เออก็ได้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้นายมาแล้วไอ้นายอยู่ไหนวะไอ้นายอยู่นู่น นั่นไงไอ้นายใส่ชุดใหม่ ใส่ชุดอะไรกัน ไอ้นายใส่ชุดอะไรกัน
บ้านในสตรีม
เฮ้ยอย่าตีกู
กูไม่ตีหรอกไอ้เหี้ยกูไม่เหมือนไอ้แบงค์สักหน่อย ใช่แบงค์มาไอ้แบงค์ตีเนี่ย
ขึ้นเสียงขึ้นแซมบอกเว้ย
คอยดูไอ้แบงค์มันจะตีมึงเลยไอ้แบงค์มันไล่ตีอยู่เอ้ามันไล่ตีกู
เฮ้ยมึงจะตีกูทำไมนี่อย่าตีดิมันไม่
มาลงเหมืองมาลงเหมืองข้างล่างข้างล่างนี่มึง
มาลงกัน
เอ้ยเนี่ยกูขุดไปแล้วไอ้แบงค์กูอยู่ใต้ตีนไอ้แบงค์เนี่ย เออกูขุดลงแล้วกูอยู่ใต้ตีนไอ้แบงค์
When she
กูสาลงมาโอ้น้ำไม่ใช่กูเจอเหมืองแล้วแบงค์ไอ้แบงค์มันก็ดูกูอยู่นี่หว่า
Lady wants to know.
เอ้ยเชี่ยดาวอยู่นี่ไม่มันกูเผลอขุดออกไปทะเลแล้วมันจะขุดทอดออกทำไมเนี่ย นี่ไง ไอ้แบงค์มันคือทะเลแบงค์ มันมีดาวอยู่ตรงนี้แบงค์
ลงมาบ้านลงมา
Man is always leaving.
ไม่ต้องแป๊บนึง
How he hates to say
ใส่ โอเคไหน
เอาไอ้ดาเนี่ยขึ้นมาดิ
What she doesn't know
ไปขุดเปลี่ยนทางดีกว่าไหมแบงค์
is there really is no reason.
ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์กูเปลี่ยนทางแล้ว
Really is no reason.
โอ้โอ้โอ้ไอ้แบงค์กูจมน้ำ เชี่ยคนมืดกูมองไม่เห็น
ทำไมมันงี้วะ ทำไมมันมืดงี้วะไอ้เหี้ย
ไม่ครับไง เฮ้ย คนละ <laughs> กูว่าแล้วเฮียคนแก่กูไปไหนวะ โอเค set spawn point แล้วเฮ้ยมี monster โอ้ creeper เรียบร้อยไอ้เหี้ยเอ้ยกูน่าจะเปิดเสียงแม่งเลยช่างหัวคนดูขอโทษครับ <laughs> ทิ้งไปเลยไอ้เหี้ย โอ้ซอมบี้กูตกใจขอโทษ
บ้า กูจะตาย
มึงทิ้งไปเลยไอ้สัสของใครอะไอ้แบงค์มันอยู่ไหนไอ้แบงค์มึงแอบตรงนั้นก่อนเดี๋ยวกูไปหา เดี๋ยวกูไปหาไอ้แบงค์ มึงอยู่ในเหมืองเลยมึงอยู่ตรงนั้นก่อนอย่าเพิ่งไปไหนสิเดี๋ยวมึงก็ตายหรอก
ขอทอดหน่อย
ไม่มีอะ
บ้ากูจะ
เรียบร้อยเดี๋ยวกูลงไปหาแบงค์ โอเคกูตายตรงที่มึงโอ้โห baby ซอมบี้ เชี่ยกูลงมาแล้ว
บ้ามันมืดอ่ะ
เออมืดชิบหายจะตายแล้วกูมองไม่เห็น เฮ้ยแบงค์กูขอโทษกูตีมึง เรียบร้อยไอ้นายไอ้นายเข้ามา
Daddy, he
ไอ้แบงค์มึงไม่มีดาบเหรอ
บ้าดับ
Loves to fly.
เฮ้ยมึงเห็นซอมบี้ตัวนั้นไหมวะจริงๆมันอาจจะวิ่งเข้ามาแล้วก็ได้นะ
บ้านเอาของว่ะ
เชี่ย กูได้แล้วไม่เป็นไรโอ้ creeper โอ้ไม่ ไอ้แบงค์ creeper
ตาย
เฮ้ยไม่เป็นไร
Just like
เคแบงค์หนีกัน
เอาของก่อน
ของอ่ะ
Baby's just like
เอาอะไรบ้างอ่ะ
ของก็มาให้หมดอะของกูอะ
Miles.
นี่ไง
Lady's just like Ellen
โอเค
when she smiles.
กูเจอเหล็กมาหนึ่ง กูเห็นเหล็กได้ไง
ขวานก็ ขวานก็
ไม่มีเหมือนตกไปแล้วมั้ง
Lady wants to know.
ท็อตมีไม้ไหม
She wants to know the reason.
ไม่มีอ่ะ กูให้มึงไปหมดแล้วอ่ะ
มีไม้ไหม
ไม่มี
Got to know the reason.
มันก็เนี่ยไม้อยู่ตรงนี้มันตัดเลย
This man's got to go.
เนี่ยเดี๋ยวกูทอดให้ มันมีถ่านอยู่เนี่ยเดี๋ยวเอาถ่านให้
This man is always leaving. How he hates to say goodbye.
แบงค์นี่ถ่านกูเอาให้นี่ถ่าน
What she doesn't know is there really is no reason,
เอาถ่านให้แล้ว ไอ้นายอยู่ ไหนไอ้นายเห็นไหมพวกเราอยู่ในถ้ำกันน่ะ
really is no
เฮ้ยตรงนี้น่าไปสร้างบ้านนะแบงค์ตรงนี้เอาบ้านไหม
ได้
เออเดี๋ยวกูไปขนของมาไอ้แบงค์มึงอยู่นี่ไหมเฮ้ยหรือว่าพวกเราเปิดพิกัดไงวะไอ้แบงค์สร้างของเก็บกล่องเก็บของไหม เอ้ยไม่ต้องหรอกไอ้แบงค์ เปิดไม่ได้จริงเหรอมันเปิดได้ไม่ใช่เออ นี่มันจะเปิดไหมอ่ะ
เนี่ยเปิดแล้ว
เปิดแล้วเหรอโอเคพิกัด-30 67 42อ๋อไม่ต้องก็ได้-30 37ไปเลย เฮ้ยมึงไม่ต้องมาไอ้นายมึงไม่ต้องลงล่างแล้วมาขึ้นมาไอ้นาย โว้ของเต็มเลยขึ้นมาเอาของกันเลยนะ สวัสดีนาย
บ้านขนเตียงมาด้วย
ได้กูต้องเอาไปอยู่แล้ว
ขวานกูหาย
ไป สร้างใหม่ก็ได้ขวานหินเองมานายมา มันก็อยู่ห่างไม่ห่างบ้านนี่หว่ากูจะจดพิกัดไว้ทำไม
โอ้ย
เฮ้ยตรงนี้โคตรน่าสร้างบ้านไอ้นาย กูพูดทำไมไอ้นาย <laughs> เกี่ยวอะไรกับไอ้นายว้าวของกูเต็มตัวพอดีเลยแบงค์ กูต้องวาง
มวย
โมอาย
มวยร้อยเลย โอ้ย
โมอายก็บ้านะ ใครเขาจะกลัวโมอายกันว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่กลัวแล้วใครเขาโดนยิงวะ
ตีกูใครตีกู
ใครเขาโดนยิง กูเจอดาบใครไม่รู้ไอ้เหี้ยกูเก็บมาแล้ว ดาบมึงหรือเปล่าแม่ง
ดาบกูอยู่กูเลย บ้ากูโดนเฮอร์กันยิง
มึงหนีดิ
มีธนูพี่กลับเอาดิ เอาดิเอาไหมอ่ะธนูอ่ะ
ไอ้แบงค์
ธนูอ่ะธนูอ่ะ
ไอ้แบงค์ไม่ไปนอนก่อน set spawn point ตรงนี้ไง แบงค์มา set spawn point นี่ set spawn point เดี๋ยวมึงตายมึงไม่ต้องเดินไกลไงโอเค ขุดถ่านไง แล้วเมื่อไหร่อะไรไอ้นายมันจะแต่งอะไร skin เยอะแยะ ไอ้แบงค์คิดยังไงการขุดตรงนี้ขึ้นวะตรงนี้ออกวะแล้วมึงก็แล้วกูก็โดนธนูยิงตาย เอ้ยดูอะไรนี่นะ แตกเลยไอ้แบงค์ขอโทษ
ไม่บายคุณจะเล็ก
ก็ใช่ไงของกูไง
เอาเหรอ
เอ้ามึงจะวางทำไมตรงนี้ไง แต่เดี๋ยวกูมาเผา
วางไว้เถอะวางไว้เถอะวางไว้เถอะ
อะไรวะ อะไรวะ
อะไรของมัน
อะไรวะ เฮ้ยในเตาเผาก็มีนะปลาทอดอะปลาย่าง
กูได้ achievement บัสกูได้ achievement
อะไร
achievement มันขึ้น
ชีเมนอะไร
ฟิตอะไรอย่างย่างปลา
เฮ้ยใครไปย่างปลาวะ
กูถ่านไปใส่ไว้เมื่อกี้
เฮ้ยมึงเอามาสองอันเลยโอ้เฮ้ยพวกมึงก็เคลียร์เหมืองก็ได้นะเอ้ยกูเองก็ได้นะ ยังไงการทำขึ้นไปข้างบนเรา
นะโอ้ไม่ได้เล่นด้วยนะ
ไม่กูจะพูดว่าโอ้ <laughs> เนี่ยทำทางขึ้นไปอย่างเงี้ย
ฮอต
เฮ้ย
เนี่ยบัส achievement ขึ้น
เฮ้ย คืออะไรวะ
บ้านถ้ากูใส่ชุดเกราะหนวดกูจะหายไหมวะ
achievement
หมายความอะไร
หนวดกูจะหายไหมถ้าใส่
ไม่หายไม่หาย มีเหล็กก้อนหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวกูทานเข้าไป
เฮ้ยเช้าแล้ว
เฮ้ยปลาย่างเอาออกมาแล้ว
ปลาอยู่กูหมดแล้ว
ไม่มันก็ยังมีอีกนิดหนึ่ง ไข่เข้าไม้มารวมกัน เดี๋ยวกูสร้างบ้านนะ
ใคร
เกิดอะไรขึ้น
โดนระเบิด
เกิดอะไรขึ้น สร้างบ้านตรงไหนดี เฮ้ยไอ้แบงค์ดูดิมุมนี้แม่งโคตรสวยอ่ะ ไอ้แบงค์แอปเปิลข้างบน เฮ้ยดาบใครวะดาบใครดาบวะ น่าบอกคลิปเลยเนี่ยเอาชีวิตรอดกับเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเอาแมงมุม
เดซัน
นี่ไง ใช่กูถือดาบอยู่
Daddy plays the ashtray.
เฮ้ย โคตรเฟี้ยว ไม่สิเพราะเราต้องยืนหันหลังเอาไม่ทันแล้ว
Baby starts to cry.
ที่ไม่ตกไปแล้ว เฮ้ยไอ้นายหันมาไอ้นายหันหลังไอ้นายหันหลัง
Baby wants to know
หันหลัง
reason why.
นี่ไง เอาชีวิตรอดกับเพื่อนๆ โอเคแค่นี้ก็ได้แล้วแหละ
Daddy's just like Coltrane.
ปกคลิปโอเคเรียบร้อยแค่นั้นแหละ
Baby's just like
แต่มันปกคลิปเฮ้ย creeper เฮ้ย creeper โอ้ ไหนใครแจกโล่เอาโล่มา ไหนโล่กูอะ
Just like
โล่กู โล่กู
โลกว่า
เฮ้ยเอาโล่กูอะอ๋อกูได้ละโล่มึงได้แล้วแบงค์อยู่ในตัวมึงอะ
โลกว่า
ไอ้แบงค์ทำไมหน้าจอมันเป็นงั้นอะทำไมกูไม่เป็นงั้นอะ หน้าจอมันเป็นเงี้ยแล้วเปิดใหม่
ปรับกูปรับ
เฮ้ยโคตรเท่เลยแบงค์
got to go. This man is always leaving.
โลกมึงเป็นงี้ไหม โลกตัดตัวกูเลยอะ
เฮ้ย
ไหน
โลยังปักตัวอยู่เลย
ไหนวะกูขอดูหน่อยเออไม่ใช่โอเคตกใจนึกว่าโลไม่ปักตัวอยู่ เดี๋ยวกูทำบ้านเหรอ
ตัดไม้ด้วย
โอเคสู้ๆทุกคน เฮ้ยพวกเราเอาไม้มาปลูกนี่เลย คิดยังไงเอาไม้มาปลูกในถ้ำวะ
ออกโลกเข้าใหม่นะเดี๋ยวโลกมันปักตัวไม่ได้ปลูกต้นไม้ในถ้ำแล้วไม่งอกไปเคยลองละ
อ้าว ใช่
ปลูกโลนมาโรยแบบ10 วันอะไม่งอก
จริงเออ
ปลูกนอกถ้ำนอกถ้ำนอกถ้ำ
เออก็น่าทำไงเออเพราะเรามาวางดินแล้วก็ปลูกไง มันได้ป่าวะ
ได้
เย่มาแล้ว ไอ้นาย ไม่มีอะไร เฮ้ย
กูหิวข้าวกูกินข้าว
ในชีวิตจริง
ในเกม
Lady wants to know. Wants to
ใครมียายบ้างใครมียายแมงมุมบ้าง
มีอยู่
กี่อันกี่อัน
ดูแป๊บ มีอยู่5 อัน
โอเค
ไม่ทำใช่ ที่บ้านแล้วกลายเป็นมนุษย์ทำแล้ว แล้วมึงคิดอะไรการที่ monster มาก็ฝั่งนี้ได้วะเออวะเชื่อกูปิดทางก่อนดีกว่า เดี๋ยวก่อนนะปรับหน้าดินไหมปรับให้มันเท่ากันเลยอะ ทำไงดีวะ โอ้ยแหลกจังวะ
Lady wants to know the reason why. Daddy's just like Coltrane. Baby's just like Miles.
โอ้อะไรนะ
Just like Ella. She smiles.
เฮ้ยใครก็ได้มีหินไหม
หินเต็มถ้ำเลยบอลเลย
จริงอ่ะไหนวะไม่เห็นมีเลย
พูดเอาเด็ก
ใครมีหินบ้างขอหินหน่อยเกียจขุด ก็กูขี้เกียจ
ตาคอดวะ
เออปลาคอดเยอะชิบหาย
แซลมอน
แซลมอนไม่ค่อยมีว่ะ เสียงถ้ำใช่ไหม
ไม่ได้เหี้ยเลย
เสียงถ้ำใช่ไหม พวกการต่อข้างบนมันน่าจะง่ายกว่าการต่อข้างล่าง ฮ่าฮ่าอยู่ที่คุณแล้วแหละไอ้แบ้งวันนี้ทำอะไร อ๋อไอ้แบ้งตกปลา
มาแล้วกูเข้ามาครับแล้วเพื่อน
ว้าวไอ้นายเป็นชายชาตรี
บอกจาก single player นะ เอ้ยมันชื่ออะไรนะ
อะไรไมซิงกับมองเตอร์
เออไมซิง
single player พ่อ
อะไรไม่ยากนี่
เออไปเอาสาหร่ายมาย่าง
ไปเดี๋ยวกูไปหาอะไร
สาหร่ายกินเร็วด้วย
ซีกุยเมม
แต่ก็มึงนอนเอ้ยไม่รอข้ามคืนก่อนดีกว่านะกูว่า
กูดำน้ำลงมาแล้ว
โอเคไม่ต้องละ ก็โกไปทันแล้ว
โอ้ซอมบี้ถือไทเดนอยู่ในทะเลตัวนึงนะบัส
เฮ้ยจริงอ่ะ แต่กูไม่เอาอ่ะ
มันจ้องซีเล่นกู
ไม่มีชุดเกราะไอ้เหี้ย
มันจ้องซีเล่นกูอยู่ตอนนี้มันเคลี้ยงหอยใส่เราได้ด้วย
ใช่ไม่หมายถึงว่าตอนที่กูให้หอยไปแทนไทเดนอ่ะ มันปาหอยแต่ตัวที่มันถือหอยมันปาไม่ได้แปลกชิบหาย
ซอมบี้มันอยากได้หอย
อ้าว อะไรนะ
ชี่ อย่าไปเอาของกลางทะเลนะขอร้อง
เออไม่รู้
กูโดนไอ้ซอมบี้ใจเด่นปลาใส่
ว้าวน่ากลัวจัง
ใช่มันน่ากลัวมากเลยบัส
สิงวินาสิงอาปริเป็นสิงนอนแล
บ้านคุณต้องปรับของไม่ตกเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมทำให้
ปรับไม่ได้ผมไม่ปรับผมไม่ปรับ
มันไม่จะเป็นมันไม่ ใช่ปะ
เดี๋ยวเคลียร์ทีโหมดไงเดี๋ยวพอมีคนหาว่า
มันไม่จะเป็นต้องเครดิต
อ้าวเลย จริงไหมแบงค์
พวกกูก็ไปอ่านบอกไม่ต้องเคลียร์ทีแล้ว
จริงอ่ะพวกมึงโกหกกู
ไม่จริงมันไม่ต้องเครดิตก็ได้เพื่อน
จริงอ่ะ
ไม่ยังพูดว่าไม่จริงนะ
เนี่ยมันปรับไม่ได้
นั่ นนี่บ้านนี่
ใช่ใครสน
แม่งเคว้งสปาร์ตาใส่กูไอ้สัส
เดี๋ยวกูอันนี้ไปช่วยเอาหอยไปช่วย เอาหอยไปช่วย ไหน
หอยเคว้งสปาร์ตาใส่อุ้ยโดนไฟไหม้เลย
เออ ไหนมันอยู่ไหนวะนาย
มันอยู่ในทะเลมึงลงไปเลย
ลงมาแล้ว
ไปเลยบ้านบ๊ายบายเพื่อน
ไหนวะ
ขอให้มึงกลับมาอย่างปลอดภัย
ไหนวะกูยังไม่เห็นเลย
บ้านเรื่องรีเจนได้ไหมเนี่ย
ได้สิเพราะมันถือหอยเยอะแล้วไอ้เหี้ยกูให้ไม่ได้ หรือเปล่าวะ
ไม่มันมีตัวที่ถูกเล่นอยู่
ใช่มันถือหอยด้วย
เอาให้
มันถือหอยเยอะแล้วให้มันไปแล้วแต่มันก็ไม่ให้แต่มันก็ไม่ได้วะ
ลองให้มันไป
โอ้ยเชี่ย
ยูทูบกี่โมง
ไม่กูเคยได้อะกูเคยทำได้จริง มัน
บอกแล้วมันอันตรายมึงต้องปรับของไม่ตกบ้าน
เชี่ยลงไปเดี๋ยวนี้ ไอ้สัตว์มันทำอะไรกู เชี่ยนี่เชี่ยนี่นี่มันตีมือเปล่าไงสัตว์
ไฟคนอ่ะ
ไอ้เหี้ย
กูจะตั้งชื่อแล้วชื่อแมว
ว้าว
เกิดอะไรขึ้น
มันตีกูเลือดเหลือสองหลอด
มีแมงมุมไหมแถวนี้อยากได้แมงมุม
ทุกคน ลงน้ำเดี๋ยวนี้ไอ้แบงค์ลงน้ำลงน้ำเดี๋ยวนี้ ลงกระเทิบมันเลยมาดิกูตายเกินตรงนี้แล้วเรียบร้อยไปตายแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยได้เด่นเฮ้ยได้เด่นอะไร
บั สซอมบี้พ่อลูกมันอยู่บนหลังมัน
เฮ้ย เฮ้ย ใช่กูได้เด่น
มาดูเร็วมาดูเร็วซอมบี้พ่อลูก
เฮ้ยจริงอ่ะ
เรา ต้องเชื่อลูกมันก่อนเว้ยลูกมันตัวอันตราย
แต่ก่อนนี้เลยของกูหายโอเคไหม
แล้วลูกมันวิ่งลงมาลูกมันจ้องซีเลนคุณเด้อจำไว้ มันวิ่งมาแล้วน่ะ มึงเต้นที่อะไรอีกมึงเต้นที่ ตายสัตว์
ใช่มากระตุ้นเพราะตรงนี้
อะไร อะไรวะ ไม่
ไปฆ่ามันทำไม
นั่นสิ ไหนไหนไหนของกูเอาของกูไปดิเอาของกูหาพ่อมึง ใส่ไงวะอ๋อใส่เงี้ย
โอ้ไทยคนนี้เลย
ขอบคุณครับ เอาหอยไปเก็บด้วย
เจอตอนนี้มีไทเดนจะได้เอาโยนให้มัน
เออบาเดี๋ยวกูมานะแป๊บนึง
อ๋อเปล่าโยนแบบตีมันเนี่ย
ทำไมวะ
มากินไม่นา
กินนี่มา
กินไม่นา กินไม่นา
ไม่ โอ๊ยผมแตก
โอเคปลามอนตัวที่สาม
ระหว่างรอไอ้นายก็ไอ้นายมันรออะไรไอ้นายมันทำอะไรอยู่
กูดูผู้สาวใน TikTok อยู่
เฉย
เดี๋ยวเข้าไป
บาส
อะไร
เอ็นชาน
ไอ้ชันเป็นหนังสือเลยเหรอ
เข้าไปบ้านดิกูดูผู้สาวใน
พาวเวอร์สาม
ว้าวก็ดีอยู่นะมึงเอาไปตีบกอ้าว
นี่กู
มึงได้อะไร
ดูผู้สาวใน TikTok อยู่เดี๋ยวกูเข้าไป
สวย
บาไอ้เหี้ยไอ้นายมันติดผู้สาวในวีอยู่ กูก็โดนดราม่า ไอ้เรื่องที่ว่าไอ้บ้านเด็กเกียร์อะไรเนี่ย
แบงค์ ปลาแซลมอน แซลมอนจะไปหมดเลยระหว่างที่แบงค์ตกมากูลงมาไหว้ข้าปลา
เดี๋ยวกูมาแบงค์มาที่ ก่อน
เชี่ยเชี่ยไทเดนไทเดน ไอ้แบงค์ตัวถือไทเดนไอ้แบงค์ระวังไอ้แบงค์ไม่เอาหอยมาไอ้แบงค์ไม่เอาหอยมาเดี๋ยวนี้
เอาเหรอ
โอ๊ย ไอ้แบงค์เอาหอยมาเดี๋ยวนี้ ไอ้แบงค์มีหอยไหม หอยนี่ก็เจอหอยละอ้าวแบงค์เอาไปละเชี่ยไอ้แบงค์เอาหอยไปโยนใส่มัน เอาหอยไปโยนใส่มัน
ดูดิกูจะลงได้สักอันไหมจะกินแบบ
ดีนะที่กูเอาแค่ท็อตกับ กูอยู่เนี่ยลงมาแล้วเนี่ย ในดาบกูวะ เชี่ยมันโยนมาแล้วมันอยู่ตรงนี้ เอากูรู้ไอ้ดาบกูไปไหนดาบก็โลกกูทำให้มันถือไปแล้ว
นะ
เฮ้ยสวัสดีเฮ้ยกูมันถือไปแล้ว ไม่ใช่
ไอ้
เชี่ยมันเอาดาบกูดาบกูอะเอาไปฟันกูไอ้สัส โยนให้เลย
เออไอ้แบงค์เออ
ไอ้แบงค์ไม่นะของมึงโคตรเยอะเลยแบงค์
กูลงมัดไม่ได้เลย
ไอ้แบงค์แล้วกูเป็นของมึงหายไปกูกำลังพยายามเก็บอยู่
แล้วกูหลงแล้ว
แล้วกูเก็บไม่ได้ไง ว้าวของโคตรเยอะเลย
โอ้
ไอ้แบงค์รู้อะไรไหมช่างแม่งไง ช่างแม่งแล้วก็ฟันมันเลยไงขวานนี่แหละโอ้ ฆ่ามันเลยหอยอะไรไร้สาระมึงอ่ะไอ้สัสทำไมกูว่าช้าจังวะ
กูเอาอะไรกูจะไทยเลนมากูจะไทยเลน
เฮ้ยอย่านะไทเดนมันจะพังแล้วไม่งั้นไทเดนเอามาถึงหอยแล้วแบงค์ มันคงไม่ได้มาแล้วแหละตลอดการ แบงค์ฟันมัน
โอ้ กูลงไปแล้วสักวันเลย
โอเคแบงค์มีไทเดนไทเดนหลบไทเดนหลบไทเดนหลบ
ของขึ้นมาก่อนเอาของขึ้นขึ้นขึ้นก่อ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 น
ขึ้นก่อนขึ้นก่อนเนี่ยคือมึงอะขึ้นก่อนเดี๋ยวเก็บของแล้วค่อยขึ้นไปเอาคืนให้ เดี๋ยวกูใส่กล่องให้เลย
สั่งซื้อปลาหมึกยักษ์มันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในดัก
เฮ้ยนี่ไงมาเขา7ตัว
location ใหม่เราเองก็น่าดีก็น่างั้นเราไปรอดูกันเลยดีกว่า
เงียบ
เอาไอ้สัตว์ คุณผู้ชมก็แมวแล้วแมวแล้ว
หมดแล้ว
แจ้งกูพูดเองนะ
ใส่อยู่ ไอ้นายเร็วมาเร็ว
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการสั่งซื้อหมึกยักษ์วันที่ร้อยแล้ว และใน dark web
เฮ้ยไอ้แบงค์มีเหล็กสัก2 อันไหมไอ้นายมึงมีเหล็กไหมในตัว
ก็ได้ติดต่อกลับมาว่า ไม่กูทำรวยพวกมึงหมดแล้ว
เฮ้ย ไอ้เหี้ยแทนที่มึงจะทำถังน้ำไม่ใช่ ถ้ามึงทำถังน้ำพวกเราสามารถทำเพาะปลูกได้เลยนะ
I'm sorry มึงไป
ดูรีบ
หาเหล็กดิ
พวกเราอยู่ในถ้ำนะอยู่ในถ้ำก็จริงแต่ถ้ำมันตันนะ
ทำออกง่ายตายไม่ใช่ทำผลนั่งนางนอนดิ
ไอ้บ้า กูเจอแกตาย
อะไรนะ
กูไม่ได้พูดอะไรนะเมื่อกี้
กูเจอแกตายด้วยสาเหตุอะไรก็ไม่รู้
ก็มันติดไฟบ้านเราอะ
I'm sorry
ไอ้แบงค์เนี่ยกูกำลังลงไปที่ถ้ำตันของมึงอะ
ร้องเองไม่ติดลิขสิทธิ์ใช่ไหม
อ้าวชิบหายละ
กูว่าติด
กูไม่มีแบบ คือกูไม่มีที่ขุดแล้วกูลงมาทำไม แล้วกูลงมาอย่างลึกเลย
ใช้ต่อกันไปดิ
มันเปลืองไหมอ่ะกูอยากได้หินน้ำทำอย่างอื่นอีกอะ ช่างแม่งไอ้สัส
ขุดใหม่ก็ได้บ้านหินเต็มคำเลย
แล้วบ้านพ่อมึงหินในถ้ำมันมีแต่หินทรายวะแต่ถ้ำทราย
ทำอะไรมีแต่ทรายบ้าไปแล้ว
ก็ทำทะเลทรายไง
แล้วทอดกูไปไหนวะ
ฮะ อยู่ที่กูเนี่ย มันมารวมกับของกูไง เผื่อกูเอาให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ้าว ก็เอาใส่กล่องแล้วไม่ใช่ไหม
แป๊บ
อะไร
เกลียดตอนฝนตกจังวะมันมองไม่เห็นอะไรป่า
ดอนรีบมี
คุณผู้ชมครับตอนนี้กูไม่พูดละ
ไอ้มันโลกกูนี่หว่า
เกลียดเสียงมือ
โอเคฮัมพูโล
อพอลโลอูเร
อามานามานานาดอกิ
นายยอมแพ้เถอะแล้วมาช่วยพวกกูซะ
เออนายเร็วมาเร็วมาเร็ว
เดี๋ยวกูไปเพื่อน
ทำไมมึงชอบออกตลอดเลยวะ
กูตึงไง
โอ้คุณผู้ชมครับ
แกะตัวที่สองสวย
Skibidi โดบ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  yes yes yes
หวย
Skibidi ดี Skibidi ดับดับ คุณผู้ชมครับตอนนี้
เฮ้ยแทนที่มึงจะมาเล่นไหมครับฮุกกุมกับดูคลิปไมค์ครับเลยนะ
กูจะเอา add-on ไงเพื่อน
หมายความว่าอะไรกัน
อุ้ยมีระเบิดด้วย
กูสักพักไอ้แย่พวกกูเห็นนะไอ้นายถือเออขึ้นมา กูเตรียมตีไอ้นายตายเลย
ไอ้เหี้ย นายลงมอดไงลงมอดถือดาบแต่กูไม่ได้ลงไงสักพักแม่งถือเลิกในเกมจีมอด
แล้วพวกไอ้นายพวกกูต้องทำไง บ้านกลับหาทางกลับบ้านมาเจอ
เอา พิกัด 38แล้วก็อันท้ายลบมันเป็นลบ
มัน smoker นี่นะ
บ้านกูแค่
กูเข้าแล้วกูเข้าแล้วเพื่อน
มันเป็นลบ38ไอวิน
เราเล่นบ้านกูแค่
มึงอยู่ห่างจากบ้านไปเท่าไหร่เนี่ย
ประมาณก็หลายบล็อกอยู่
เอ็งกี้เบิร์ดมาจากไหนวะ
กูไง
โอ้โหบ้านไอ้เชี่ยแก่เต็มเลยบ้านตรงนี้
มึงไปหาแกะใช่ไหม
ใช่
โอเค เท่าที่คนเห็นนั่นแหละก็คือคลิปมันจบแล้ว ก็พื้นที่น่าจะเต็มมันแหละ แล้วผมก็ไม่น่าได้อัดต่อ เพราะว่าตอนนั้นน่าจะเลิกเรียนพอดีก็แค่นั้นแหละบาย พวกกาบ